เอ้า เป็นตาแซ่บเลยบัดนี้ ต้มขม
ขอช้อนหน่อยเด้อ
อันนั้นน่ะ เอา เอาค่ะ
ขอช้อนหน่อยเด้อ
เอา เดี๋ยวนี้เนี่ย ช้อน เอาจ้ะพี่ เอา
พาแม่มากินข้าววันนี้เมนูต้มแซ่บ หน้าตาจะเป็นยังไง ออกรสชาติยังไง ครั้งแรกที่มากิน ปกติก็จะทำกินเอง แต่รสชาติที่ไม่ได้ทำเอง เมื่อเขาเสิร์ฟมาจะหน้าตาเป็นยังไง ออกมาดูสิ
เป็นจังได๋
ว่ามันอร่อยนะ รสชาติพอดี สำหรับคุณนายแม่จะเป็นยังไง แม่จ๋าจะเป็นยังไง ทำหน้ายังไง <laughs> ทุกคน
อร่อยจ้า อร่อยจ้ะพี่ ปลาทู
อันนี้นะปลาทู
นี่คือแจ่ว อ้าว แจ่ว อ้าว กินคุณแม่ อ้าว พี่ เอาข้าวมาอีกจานนึง
โอ้ย กินเบิดก่อน บ่เบิด
เอา กินนี่แล้วก็มื้อแลงกินเนาะ แล้วแลง <laughs> กินประหยัด <laughs> กินนี่แล้วก็กินประหยัดแล้วแลงเด้อยาย
กินมื้อแลงก็ได้
<laughs> อันนี้เมนูกับข้าวยาย <laughs> พิเศษเด้เพิ่นมื้อนี้ ใส่สร้อยคองามงาม <laughs> ได้สร้อยคองามจะได้มื้อนี้ <laughs> อยากหัว เอิ้นไผมากินข้าวเย็น
ใส่
ซื้อมาเอิ้นหมู่แท้ เงินหลายแท้บ่ เอิ้นหมู่กินข้าว <laughs> ฮะ เงินหลายแท้บ่ เอิ้นหมู่มากินข้าว มีหยังแน่ อันนำเสนอ เขาเรียกว่านำเสนอ
ลาบเนื้อ ปลาทู แจ่วขม ต้มเปื่อย
ต้มเปื่อย ต้มกันนี่ละ
มื้อเช้าบ่
มื้อเช้า นี่บ่ ไปขุดเบิดมื้อ
มันเช้าเห็นคนลงตลาดบ้านเฮา ผมข้าวถึงข้าวน้องมันก็เพื่อน
ปลาทูกินง่ายอยู่ ก็แซ่บของเราอยู่ดอก
คุยภาษาท้องถิ่นกินข้าวกับแม่วันนี้รู้สึกว่าเติมเต็มให้ตัวเอง อิ่มอร่อยค่ะ ที่สำคัญได้กินข้าวกับแม่นี่แหละ ก็ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน คือเวลาเราสั่งอาหารนะ เขาก็จะงงๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่แบบคืออายุมากขึ้น มันก็เหมือนกับว่า แล้วแต่จะสั่งให้กินอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนชอบทำกับข้าวกินเอง พอมากินข้างนอกเหมือนกับว่ามันไม่อร่อยหรือยังไงก็ไม่รู้ ก็ทำหน้างงๆ แต่สุดท้ายคือเราเนี่ยก็คืออร่อยที่ได้กินข้าวกับแม่นี่แหละค่ะทุกคน นานๆจะได้มานั่งกินกันสองคน อย่างที่บอกแหละ เวลาและโอกาสมันไม่ค่อยให้นะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะ เราหลังจากกินเสร็จก็จะพาแม่ไปเที่ยวให้เขาเพลินๆ ระหว่างเรากับเขาอายุมันห่างกันมากนะคะทุกคน อายุวัยเราก็คือทำงาน อายุแม่ก็คืออายุเกษียณ เพราะฉะนั้นจูนกันกว่าจะเข้าใจ แล้วก็จะปรับตัวให้อยู่กันได้ และให้เขามีความสุข มันก็ต้องหาวิธีการและใช้เวลาอยู่กับเขา และกินเสร็จเขาบอกว่าจะไปเที่ยว เราก็จะพาไปเดินที่รถไฟค่ะทุกคน ที่นี่รถไฟหาดใหญ่ ขอบคุณจ้าที่มาเดินชมสถานี แล้วก็กินขนมด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีจ้า